โครงข่ายที่เชื่อมโยง ทำให้เราก้าวไปได้ไกลกว่าที่เคย และใกล้กันมากขึ้นกว่าเดิม จากนโยบายรัฐบาล ภายใต้แผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และขยายขีดความสามารถการแข่งขัน การพัฒนาโครงข่ายรถไฟทางคู่จำนวน 14 เส้นทางทั่วประเทศ จึงเป็นหน้าที่สำคัญของการรถไฟแห่งประเทศไทย หนึ่งในเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญ คือเส้นทางสายชายฝั่งทะเลตะวันออก ช่วงฉะเชิงเทรา ชุมทางคลอง 19 ชุมทางแก่งคอย ซึ่งเป็นเส้นทางที่รองรับการขยายตัวของโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC ช่วยขยายขีดความสามารถของเส้นทางขนส่งหลัก ที่มีความสำคัญในการเชื่อมโยงการขนส่งระบบราง จากภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปยังพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก สู่ท่าเรือแหลมฉบัง สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาระบบขนส่งและโลจิสติกส์ โครงการก่อสร้างทางคู่เส้นทางรถไฟสายนี้ เป็นการก่อสร้างทางรถไฟจำนวน1ราง ขนาดความกว้างของราง 1 เมตร คู่ขนานไปกับทางเดิม เริ่มจากสถานีฉะเชิงเทราไปตามทางรถไฟสายตะวันออกเดิม สายอรัญญประเทศ ผ่านสถานีบางน้ำเปรี้ยว ถึงสถานีชุมทางคลอง 19 แยกขนานไปกับทางรถไฟสายคลอง 19 ถึงสถานีชุมทางแก่งคอย จากสถานีชุมทางแก่งคอย เป็นสถานีที่เชื่อมต่อการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแนวเส้นทางแยกเป็นเส้นทางรถไฟสายหนองคาย และเส้นทางรถไฟสายอุบลราชธานี โดยการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงมาบกระเบา คลองขนานจิตนั้นได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีงานก่อสร้างอุโมงค์ 3 อุโมงค์ประกอบด้วย อุโมงค์ที่ 1 ระหว่างสถานีมาบกระเบา สถานีผาเสด็จ และสถานีหินลับ มีลักษณะเป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ยาว 5.20 กิโลเมตร กว้าง 7.50 เมตร และสูง 8.50 เมตร อุโมงค์ที่ 2 อยู่ระหว่างสถานีหินลับ และสถานีมวกเหล็กใหม่ มีลักษณะเป็นอุโมงค์เดี่ยว รางคู่ ยาว 265 เมตร กว้าง 11 เมตร และสูง 9.45 เมตร และอุโมงค์ที่ 3 อยู่ระหว่างสถานีคลองขนานจิต และสถานีคลองไผ่ มีลักษณะเป็นอุโมงค์คู่ รางเดี่ยว ยาว 1.20 กิโลเมตร กว้าง 7.50 เมตร และสูง 8.50 เมตร โดยการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟมีขั้นตอนดังนี้ 1. การขุดเจาะระเบิดอุโมงค์พร้อมติดตั้งค้ำยันต่างๆเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ เช่น การติดตั้งหมุดยึดหิน เหล็กเสริมความแข็งแรง ลวดตะข่ายและคอนกรีตพ่น 2. งานคอนกรีตส่วนล่างพร้อมระบบระบายน้ำภายในอุโมงค์ ประกอบด้วยการเทคอนกรีตชั้นรองพื้นอุโมงค์ จากนั้นติดตั้งท่อระบายน้ำต่างๆในชั้นโครงสร้างคอนกรีตอุโมงค์ส่วนล่าง 3. งานโครงสร้างผนังอุโมงค์ ประกอบด้วยการติดตั้งแผ่นใยสังเคราะห์ จากนั้นติดตั้งแผ่นกันน้ำซึมและขึ้นโครงสร้างผนังอุโมงค์ 4. ทำการเทคอนกรีตผนังอุโมงค์ 5. การก่อสร้างทางรถไฟภายในอุโมงค์ เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในอุโมงค์จะประกอบด้วย ทางเดินเพื่อการอพยพฉุกเฉินตลอดความยาวของทางเชื่อมหนีภัย และห้องควบคุมทุกๆระยะ 500 เมตร มีระบบความปลอดภัยภายในอุโมงค์อย่างสมบูรณ์ได้แก่ ระบบระบายอากาศ ระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดเพลิงไหม้ ระบบดับเพลิง ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบตรวจจับก๊าซพิษ ระบบกล้องวงจรปิด ระบบควบคุมการเข้าออก ระบบโทรศัพท์ฉุกเฉิน ระบบไฟฟ้าสำรองฉุกเฉิน รวมถึงระบบตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจสอบสถานะการทำงานและสั่งการควบคุมจากระยะไกลด้วยระบบ SCADA ในปัจจุบันงานก่อสร้างมีความคืบหน้ากว่า 90.03% โดยคาดการณ์ว่าโครงการการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิตจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2565 และเมื่อรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิตเปิดให้บริการ การรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำเส้นทางรถไฟสายเก่าซึ่งไม่ได้ใช้เป็นเส้นทางเดินรถแล้วมาพัฒนาตามแนวนโยบายของกระทรวงคมนาคม ที่ต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตามแนวสองข้างทางรถไฟ เพื่อช่วยลดเสียงรบกวน ลดมลภาวะทางอากาศ นำไปสู่การพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้ให้กับชุมชน เพราะทุกเส้นทางมีความหมาย การรถไฟแห่งประเทศไทยมุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งทางรางที่มีศักยภาพเพื่อยกระดับการเดินทางและการขนส่งให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยกระจายความเจริญส่งเสริมการท่องเที่ยวลดต้นทุนการขนส่งเชื่อมโยงฐานการผลิต เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างภูมิภาคและระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรถไฟแห่งประเทศไทย